คนไทยเราทุกวันนี้มีแต่ความฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย คนไทยที่ว่านี้อยู่ในตัวเมืองที่เจริญเป็นส่วนใหญ่ คนจำพวกนี้มีแต่ความสนุกเป็นนิสัย ถ้าใครไม่เชื่อไม่ต้องไปสำรวจที่ไหน เพียงแต่หนังสือพิมพ์รายวัน หรือแม้แต่สังคมโซเชียล แล้วท่านก็จะเห็นมีแต่ข่าวประเภทฉลองวันเกิด ฉลองยศ ฉลองตำแหน่ง เลี้ยงรุ่น งานคืนสู่เหย้า อะไรทำนองนี้มีอยู่ทุกวัน บุคคลประเภทนี้ถือว่ามีหน้ามีตา มีเกียรติ มีชื่อเสียง สังคมยอมรับ ยอมเชื่อถือ และบุคคลประเภทเดียวกันนี้เอง เมื่อเกิดความผันแปร อันเป็นธรรมดา เช่น เสื่อมลาภ เสื่อมยศ ความเศร้าหมองก็จับหัวใจ มีความทุกขเวทนาในอารมณ์ จนสุดจะทนทานได้ ผู้คนที่เคยแวดล้อมเฮฮา ประจบสอพลอ หลบหน้ากันเป็นแถว ผู้ที่เคยให้ความเคารพนับถือ ผู้ที่เคยสรรเสริญเยินยอ ไม่ทราบว่าไปอยู่เสียแห่งใด ไม่เคยมาปรากฏให้เห็นดังที่เป็นมา และบุคคลประเภทนี้เอง ที่ไม่เคยรู้จักโลกธรรม ไม่เคยรู้ว่าพระพุทธศาสนานั้น ท่านบัญญัติศีลให้พุทธศาสนิกชนยึดถือเป็นข้อปฏิบัติกี่ข้อ แต่ถ้าใครถามเขาเหล่านั้นว่านับถือศาสนาอะไร เขาจะตอบอย่างมั่นใจว่าศาสนาพุทธ บุคคลเช่นนี้มีมากมายเหลือเกินในเมืองไทย บุคคลเช่นนี้ไม่ใช่ตาสีตาสา ยายมียายมา แต่เป็นคุณหญิงคุณนาย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คหบดี หรือนายธนาคาร ผู้ที่มีอิทธิพลทั้งในทางการเมืองและการเงิน ถ้าหากท่านเหล่านี้จะทำบุญหรือกิจการงานกุศลสักครั้ง ท่านจะต้องรอนักข่าว รอภาพหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ ว่าเขาเหล่านั้นพร้อมที่จะชมผลงานของท่านแล้วหรือยัง งานทุกอย่างของท่านจะต้องมีการเสนอต่อสายตาประชาชนคนทั่วไป ท่านจึงจะกระทำ ท่านเหล่านี้ไม่เคยรู้จักคำว่าปิดทองหลังพระ รู้จักแต่ปิดทองที่หน้าหรือพระพักตร์ของพระพุทธรูปเท่านั้น วันนี้จะขอหยิบยกเรื่องราวของบุคคลบุคคลหนึ่ง ให้เป็นอุทาหรณ์สักเรื่อง ท่านผู้นี้เคยมีอำนาจวาสนา ประกอบกับฐานะทางการเงินอยู่ในขั้นสูง เคยเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตมาแล้วหลายแห่ง และมีท่าทีจะขยายงานของท่านออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าจะพูดกันตามภาษาผู้ปฏิบัติก็ต้องพูดว่าท่านไม่พอ ท่านไม่รู้จักพอ ความต้องการครั้งหลังสุดของท่านก็คือเจ้าของเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เหมืองแห่งนี้มีแร่ที่อุดมสมบูรณ์พอที่จะต่อรองกับโควต้าของต่างประเทศได้อย่างสบาย เมื่อท่านตั้งใจจะเอาให้ได้ ท่านก็ทุ่มเทเงินวิ่งเต้นเป็นการใหญ่ ชื่อเสียงของท่านที่อยู่ในข่าวสังคมชั้นสูงเกือบทุกสัปดาห์ ประเดี๋ยวท่านให้เงินการกุศลงานนู้น ประเดี๋ยวท่านให้เงินการกุศลงานนี้ ประเดี๋ยวท่านจัดงานรุ่นนักเรียนเก่า ประเดี๋ยวท่านได้รับการเลือกให้เป็นประธานงานบอล เรียกว่าท่านกำลังมีชื่อเสียงสูงสุดและกำลังได้รับความนิยมจากสังคมเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง พอชื่อเสียงได้ระดับเป็นที่พอใจของท่าน ท่านก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่พอจะมีอำนาจเนรมิตให้ท่านได้งานที่ท่านปรารถนามาช้านาน ความมีชื่อเสียงเกียรติยศที่เลื่องลือในวงสังคมทั่วไป ผสมกับเงินที่มีจำนวนหลายสิบล้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อนุมัติให้ท่านได้งานชิ้นนั้นสมแก่ความต้องการ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง ดังพระพุทธพจน์ดำรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีโดยไม่เปลี่ยนแปลง สัจธรรมเป็นของเที่ยงแท้ในทุกยุคทุกสมัย เหมืองแร่ที่ท่านทุ่มเงินไปกว่า100 ล้าน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านพินาศชิบหายในเวลาต่อมา เพราะแร่ที่จะอุดมสมบูรณ์พอที่จะต่อรองกับโควต้าของประเทศต่างๆนั้น แท้ที่จริงมันมีอยู่ตามผิวดินเท่านั้น ยิ่งขุดลึกไปเท่าใด ยิ่งพบแต่ความว่างเปล่า ชื่อเสียงระดับสังคมชั้นสูงของท่านก็เริ่มจางลงไป ผู้คนที่เคยไปมาหาสู่ด้วยกิริยานอบน้อม เคารพนับถือ เชื่อฟังคำพูดของท่านแต่ละคำ แต่ละประโยค หายเงียบไป เพื่อนพ้องที่เคยสบถสาบานยืนยันว่าจะสนับสนุนท่านในทุกกรณี หายหน้ากันไปหมด ความเกิดดับกำลังคืบคลานเข้ามาหาท่านอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเหมืองก็ล่ม เงินจำนวนนับร้อยๆล้าน กลายเป็นผงธุลีดิน ภรรยาของท่านที่เคยมีหน้ามีตาในสังคม แทบจะทุกงาน ออกไปเก็บตัวในต่างจังหวัด และหายเงียบเข้ากลีบเมฆจนทุกบัดนี้ แต่ท่านยังจะล้มไม่ได้เป็นอันขาด เพราะชื่อเสียงเกียรติยศของท่านสูงส่งเกินกว่าที่ท่านจะยอมให้มันอับเฉาลงในเวลาอันรวดเร็ว ท่านจึงเข้าพึ่งธนาคาร โดยมีเจ้านายท่านหนึ่งค้ำประกัน แล้วท่านก็ได้เงินมาอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งแม้จะไม่มากมายเท่าเมื่อครั้งยังมีฐานะ แต่พอจะตั้งตัวได้อีกครั้ง ถ้ารู้จักวางหลักการและควบคุมงานที่ดี หากทว่าท่านหาได้กระทำเช่นนั้นไม่ ท่านนำเงินทั้งหมดไปทุ่มเทเพื่อหวังกู้ชื่อเสียงเกียรติยศของท่านกลับคืนมาโดยการค้าของที่ผิดกฎหมายและศีลธรรมซึ่งท่านโชคดีท่านก็จะสามารถตั้งตัวได้อย่างสบายในเวลาที่รวดเร็วเกินกว่าผู้ใดจะคาดคิดแต่ถ้าพลาดนอกจากท่านจะหมดตัวแล้วผู้ค้ำประกันท่านก็จะต้องพลอยเสียหายและกระทบกระเทือนไปด้วยไม่น้อย ท่านบอกว่าเหมือนเล่นฟุตบอลแล้วได้ลูกโทษถ้าเตะครั้งนี้เข้าประตูไปท่านก็จะชนะถ้าเผื่อโกรับได้ท่านก็ชวดท่านกล้าเอาความเป็นความตายของตัวเองเปรียบกับการเล่นฟุตบอลท่านอ้างของท่านว่าไม่มีทางเลือกในที่สุดท่านก็พลาดการค้าของผิดกฎหมายและศีลธรรมในครั้งนั้นทำให้ท่านเข้าป่าเข้าดงไปจนกระทั่งบัดนี้มือของกฎหมายตามท่านไปทุกหนทุกแห่งแต่ก็หาไม่พบ ชีวิตของบุคคลคนหนึ่งซึ่งเคยรุ่งเรืองในครั้งหนึ่งถึงกาลวิบัติเพราะความหลงไหลในสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเพราะเหตุนี้ความหลงในลาภยศสุขสรรเสริญโดยหาคำนึงถึงทางตรงกันข้ามคือเสื่อมยศเสื่อมลาภนินทาและความทุกข์เป็นสาเหตุให้มนุษย์หนึ่งจมดิ่งลงอย่างไม่มีวันที่จะโผล่ขึ้นมาอีกเลยด้วยประการฉะนี้ ฉะนั้นตราบใดที่คนเราไม่รู้จักคำว่าพอแล้วล่ะก็เขาเหล่านั้นจะต้องประสบกับทุกอย่างแสนสาหัสดังอุทาหรณ์ที่ยกมาเล่าให้ฟังกันบางคนพูดว่าความโลภนั้นดับง่ายกว่าความโกรธความหลงแต่เชื่อว่าความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นพิษเป็นภัยแก่มนุษย์ไม่น้อยไปกว่ากันเท่าใดเลยถ้าผู้ใดมีความประมาทผู้นั้นก็ย่อมจะถึงแก่ความตายทั้งเป็นด้วยกันทั้งสิ้น ยัมปิจฉังนละภติตัมปังทุกขังปรารถนาหาสิ่งใดไม่ได้ดังปรารถนาก็เป็นทุกข์ ขอขอบพระคุณเจ้าของบทความและผู้ที่นำเรื่องราวนี้มาเผยแผ่ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันเพื่อเป็นธรรมทานขอขอบพระคุณค่ะ